สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องนุยชายหล่า Channel นะครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งพิธีการแห่น้ำจั้น แห่น้ำทิพย์นะครับพี่น้องไปเบิ่งกันเลย
ลาวลุม ลาวปากชันและลาวเวียงจันทน์เนี่ย ปากชันและเวียงจันทน์
เคยมาบึงกาฬ บ้านอายหรือยังน้องลา หากยังบ่เคยให้เชิญมา อายสิพาไปเบิ่งไกลๆ ไปกราบขอพรองค์หลวงพ่อ พระใหญ่ไหว้แม่สองนางแล้วค่อยไป ไปกินต้มไก่คุ้มศิลามณี อิ่มหนำสำราญไปปีนสะพานขึ้นภูทอก มหัศจรรย์ อ้ายขอบอก รับรองในโลกหาเบิ่งบ่มี เบิ่งหินสามวานพระเจ้ามูลเมืองเมืองสี
คือท่านสายันพงษ์ชัยเดชแล้วก็ ชมแล้วก็คนลาว ลาวลุม ลาวปากชันและลาวเวียงจันทน์เนี่ย ปากชันและเวียงจันทน์
เอาเราล้มบ่
เมืองปราสาทบ่ ครับอันนี้จะเป็นขบวนเพราะฉะนั้นท่านจะได้รอบนะครับ วนรอบนี่3 รอบนะครับก็เป็นประจำทุกปี นะครับประจำทุกปีที่ทาง วัดโพธารามร่วมกับทางจังหวัดบึงกาฬวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬ แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬและก็เทศบาลบึงกาฬได้จัดงานประเพณีแห่น้ำจั้นสรงน้ำหลวงพ่อพระใหญ่
แห่น้ำจันทร์ครับ
วัดโพธารามนะครับซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของจังหวัดบึงกาฬขึ้นเป็นประจำทุกปีหลังจากที่เราร่วมงานประเพณีสงกรานต์นะครับปีนี้นะครับทางวัดโพธารามเราได้จัดขึ้น
นี่เป็นขบวนแห่
3 วันด้วยกันครับวันที่ 19 วันที่
ผู้ว่ามันอยู่ข้างหลังบ่
20 และวันที่ 21 ตลอด 3 วัน 3 คืนนะครับ วันนี้นะครับที่ท่านไปแห่น้ำจั้นมาแล้วนะครับซึ่งน้ำจั้นนี่ก็เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกแหล่งน้ำหนึ่งที่ชาวจังหวัดบึงกาฬ นะครับมีความเชื่อว่าเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เรานำไปประกอบพิธีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธี
ใช่แล้วผู้ว่า แม่นอยู่ บ่แม่นมันข้างหลัง
สรงน้ำหลวงพ่อพระใหญ่พิธีหดสง
พูดข้างหลังพูดหรอ
พระคุณเจ้านะครับที่ได้เลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นนะครับก็จะใช้น้ำจั้น แห่งนี้แหละครับและอีกแห่งหนึ่งนะครับอีกแหล่งหนึ่งก็คือที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำพระอำเภอเซกานะครับภูอำเภอเซกา
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อันนั้นก็ถือว่าเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกแหล่งน้ำหนึ่งนะครับอันนี้เป็นขบวนนางรำจากบ้านท่าไคร้ท่าโพโอ้ยหมาน้อยมึงไม่ได้ฟังแต่เสียงอยู่นี่ละแม่หมาน้อยว่าอ้าวโอ้ยมึงจะสร้างภาพคนลอยแล้ว
พี่น่ะท่านผู้ว่าบ่แม่นบ่ แม่นเนาะ
สะดุดรักตลอดเลยอันนี้บ้านท่าไคร้ท่าโพหมู่5หมู่6แล้วก็
ฮะ บ่แม่นทางหลัง
บ้านดงยางหมู่7นะครับจากนั้นก็จะเป็นขบวนสืบสานสงกรานต์วิถีไทยรวมสาร
บ่แม่นแม่นทางหลังบ่ล่ะเสื้อขาวๆบ่ดอก
ใจสู่สากลการจัดนำโดยท่านจุมพจน์วรรณชัยศรีครับผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬครับในนำขบวนนั่งอยู่ที่เกวียนเล่มที่1นะครับพร้อมน้ำจันน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการอันนี้เป็นขบวนของ นางงามนางฟ้าจากเทศบาลเมืองบึงกาฬนะครับโดยการนำท่านราชันพนาพงศ์แล้วก็สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬา
ไอ้ยอผมค้าบ่
พร้อมกับท่านกิจชัยศิลปะอารยะครับ ท้องถิ่นจังหวัดกาญและเจ้าพิธีจังหวัดบึงกาฬ ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดบึงกาฬนะครับที่เห็นแล้วก็ประมงจังหวัดบึงกาฬเข้ามานะครับประมงจังหวัดบึงกาฬที่ตรวจน้ำตรวจปลาเรื่อยๆ
พี่ว่าแม่นบ่ว่า
นะครับพร้อมกับปภ.
พี่
บึงกาฬอันนี้กลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวนจากบ้าน
แม่นพี่บอกว่า
ดอนเจริญ หนองนาแซง
แม่น
พันลำกับสี่พันลำครับหนองแวงอาปานนะครับขบวนที่2เป็นขบวนของท่านรองผู้ว่าราชการบึงกาฬครับท่านวินัยโตเจริญนะครับโดยควบคุมของ207หรือเปล่าเนี่ยสุรศักดิ์มนตรีนะครับแล้วก็มีส่วนราชการอีกหลายท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมงานแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวบึงกาฬพี่น้องประชาชนชาว ลาวพี่น้องประชาชนชาวสปป.
ไอทีวีป่ะ ไอทีวี
ลาวจากเมืองปากซันแขวงต้นไทรเข้ามาอันนี้ไทยย้อนจากอำเภอเมืองค้าก็เป็นวิถีชุมชนจริงๆของพี่น้องไทยย้อนะครับซึ่งบึงกาฬนั้นเรามี ชุมชนหลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์ด้วยกันนะครับ วันนี้ยังสรงน้ำหลวงพ่อพระใหญ่ยังไม่เปิดให้ท่านสรงจะเป็นการสรงน้ำหลังจากที่เรารวบรวมน้ำจันน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้แล้วนะครับทำการพุทธาภิเษกเป็นพุทธมนต์เสร็จแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เวลาประมาณ
นะครับขบวนฟ้อน
10 นาฬิกา นะครับพรุ่งนี้เวลาประมาณ 10 นาฬิกาถึงจะเปิดโอกาสให้พี่น้องได้สรงน้ำ
ขบวนฟ้อน แห่น้ำ
ขอพรหลวงพ่อพระใหญ่ ได้ เอาพอมาถึงน้ำจันผู้ชายขึ้นอุโบสถผู้หญิงเอาไปตรงไหนครับผู้หญิงเอาไปตรงหน้าอุโบสถนะครับผู้หญิงเอาไปตรงหน้าอุโบสถแล้วก็เทน้ำจันไว้ตรงภาชนะที่ทางเจ้าหน้าที่เราจะเตรียมไว้ให้นะครับเทไว้ตรงนั้นแล้วก็เราจะดำเนินการนะครับ นะครับซึ่งพระพุทธเจ้าได้พุทธาภิเษกได้ทำการเจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้านะครับทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วสรงน้ำนะครับเราจะเริ่มสรงน้ำผู้หญิงเราก็ให้ขึ้นบนบันไดเราจะมีบันไดมาเทียบให้อยู่ข้างอุโบสถท่านขึ้นบนบันได โอ้เมื่อกี้นี่ ลืมมองเห็นท่าน โยธาธิการและผังเมืองอยู่รถมาครับ
นี่ว่าผมหาก็เคยเห็นด้วยกันครับ
กี่รอบแล้วกี่รอบแล้ว3 รอบแล้วใช่ไหม
ผมอยู่บึงกาฬมา30 กว่าปีผม บ่เคย
นะครับเราก็
เห็นขบวน
ร่วม
จักเทื่อครับหากก็
ท่านนายก
มาเห็นเนี่ยนะครับ
อบต นาสแวงท่านก็มาร่วมตำบลนาสแวงนะครับก็มาร่วมพิธีนะถ้า3 รอบแล้วก็เตรียมขึ้นบนอุโบสถได้เลยนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบจริงๆนะแม่เบิ่งแม่เนาะเบิ่งแม่ทั่วแท้เนาะ
บรรยากาศลมพัดครับพี่น้อง บรรยากาศคนงาน นะครับมันจะ ขึ้นโอ้ลมพัดแห้งครับพี่น้อง โอ้ฝนลมครับพี่น้อง
ครับตอนนี้ท่าน ประธานในพิธีครับท่านยูทูบท่านจะเป็นผู้ว่าราชการมาผู้บริการเราได้ นำบั้งพิงนะครับนำบั้งพิงแล้วก็พร้อมน้ำกันได้แบกนะครับแบกขึ้นไปนะครับแบกขึ้นไปบนอุโบสถนะครับผู้ชายที่มีบั้งพิงนะครับ ผู้ชายที่มีบั้งพิงให้ท่านได้เตรียมเลยนะครับ ผู้หญิงเราจะให้ เทอยู่ด้านนอกอุโบสถนะครับ ผู้ชายขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ส่วนผู้หญิงเราจะมี ภาชนะที่รองรับท่านภาชนะที่รองรับน้ำไว้นะครับ
ครับพี่น้องครับผมก็บ่เคยเห็นเหมือนกันเดี๋ยวผมขึ้นไปเบิ่ง
อ๋อผู้หญิงเข้าแถวรออยู่หน้าอุโบสถเลยครับเดี๋ยวจะให้ผู้ชายเรา นำบังพิมพ์ขึ้นไปเทข้างบนนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตแจ้งนะครับเพื่อ สร้างความเข้าใจนะครับเนื่องจากว่า อุโบสถ วัดโพธารามหลวงพ่อพระใหญ่นะครับเราจะอนุญาตให้เฉพาะ
เดี๋ยว ผมเข้าไปใน
ในช่วงที่รอท่านได้บริหารอาจารย์โยการถ่ายภาพ นะครับ พร้อมด้วย ช่างภาพก็ได้ เทศบาล ผู้หญิงช่วงที่เรา รออยู่ได้ ผู้หญิงช่วงที่เรา สร้างมูลค่าด้วยการภาพร่วมกัน ผู้คุยอาจารย์ข้าผู้พ่อ ร่วมกับ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะมีช่างภาพ เราคิดว่า
บรรยากาศ
เพื่อที่ท่านได้ถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับ ผู้หญิงรอนะครับรอได้เลย ต่อไปเชิญท่านดีชัยสวัสดีครับขออนุญาตเชิญท่าน เชิญครับท่านนายกอำเภอโพนสง่าครับขออนุญาตเชิญครับ
บรรยากาศภายในโบสถ์ครับพี่น้อง
หัวหน้าส่วนราชการที่
ก็จะประมาณนี้ครับ
ผู้หญิงก็มารอสักครู่ นะครับได้เป็นการสร้างมูลค่ากับภาพได้เลยครับเป็นเรื่องที่ดี
บรรยากาศครับ คนเต็มแล้วครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ขอตัวกลับกันนะพี่น้อง ลมแรงขนาดนั้น ลมแฮงครับพี่น้อง